สวัสดีครับมังกรฟินถิ่นซานต้า
กิจกรรมช่วงเช้านะคะ ขี่จักรยาน ตากแดดออกกำลังกาย เข้าสู่ใจกลางเมือง จังหวัดเซนายโยกิ ประเทศฟินแลนด์ นี่คือของขวัญวันแม่นะคะ ที่น้องมังกรทำให้แม่ในวันเกิดนะคะ น่ารักมากเลย ทุกปีที่โรงเรียนก็จะให้เด็กไม่ลืมวันเกิดของพ่อของแม่ คุณครูก็จะให้เด็กทำของขวัญ การ์ดสำหรับที่จะให้แม่กับพ่อในวันเกิดนะคะ ทุกปี Mitä tarkoitat?
Ei vaan vuorotellen. Vaikka silleen näin.
Äiti. Mitä?
Äitin kanssa on kiva kokata. Tuolla on K.
Kokata.
K piilossa.
Kokata. Äiti, แม่ทำกับข้าวเก่ง ทำกับข้าวด้วยกันดีมาก รู้สึกดีมาก
Äiti huolehtii minusta.
แม่ดูแลฉันตลอดเลย เนี่ยนะ
Äitiä on kiva halata.
แม่กอดฉันมีความสุขมากเลย เนี่ยนะ
Äiti, olet rakas.
แม่รักฉันมากเลย ฉันรักแม่มากเลยอ่ะ
Äitille perhe on tärkeä.
แม่มีความสำคัญกับครอบครัวมากที่สุดเลย
Olet maailman paras äiti.
โลกทั้งโลกนี้แม่ดีที่สุดเลย
นี้ไปละ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
Ympäri ข้างหลัง
อะไร
Äidille toivottaa Tino.
ไอตินเลย
แล้วก็ติโน่ทำเอริโมท
ด้วยติโน่ทำให้แม่
Äiti kato tuo sydämen sisällä. Toinen puoli. Toinen puoli.
ไอ้ตี อันนี้ให้แม่
ใช่แล้วก็ใส่นี้ในอะไร
แล้วก็พวงกุญแจ
มาไปใส่ตอนนี้ก็ได้ใน อะไร
อันนี้ทำอะไร แขวนข้างบ้าน
ใช่
สวยมากเลย กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ขอบคุณครับ